สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเรานะครับ ทีมงานคนสร้างบ้าน by The Best Home
The Best Home ครับ
เขาเรียกว่าดูดีมีชาติตระกูลตั้งแต่ประตูทางเข้าเลยครับ
ตั้งแต่หน้าบ้านเลยครับ
นะตั้งแต่หน้าบ้านเลยนะครับบ้านเลขที่ 999 นะครับ โอ้โห
มี
Luxury โอ้ บ้านหลังนี้นะครับเจ้าของบ้านเนี่ย เตรียมตัวมา 3 ปีนะครับกว่าจะมามีบ้านหลังนี้ได้เนี่ยเริ่มจากปีแรกถมดินนะครับปีที่ 2 เริ่มหาคนสร้างบ้านมาได้เริ่มก่อสร้างมาใช้เวลาร่วมๆ3 ปีเพราะฉะนั้นคนที่อยากมีบ้านนะครับผมว่าเราต้องเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆนะครับไม่ใช่สวยแค่บ้านนะครับนี้การจัดสวนก็นี่ครับเข้ามาก็ดูเรียบหรูนะครับสวนจริงๆสวนไม่ได้มีอะไรเยอะแต่ว่าพอมีสวนเข้ามามีหญ้าเข้ามาเนี่ยก็ทำให้บ้านดูสดชื่นนะครับจัดสวนโดย Landscape 17นะครับ อันนี้ทุกๆหลังที่เราสร้างบ้านไปที่ ทีมงาน The Best Home สร้างบ้านไปก็จะมีงานจัดสวนเข้ามาเกี่ยวข้องทุกหลังนะครับ อันนี้ครับหน้าบ้านในนี้ภูมิใจนำเสนอมากนะดีไซน์ จะให้ความ หรูนะครับดูหรูนะครับแล้วก็เราก็ใช้เป็นบัวนะครับบัวมาเล่นเนี่ยมันก็ทำให้บ้านหลังนี้มัน
ใช่ครับ
ดูมีราคาดูมีมูลค่าเพิ่มดู firm ขึ้นเยอะเลย
ดูใช่ดู firm ขึ้นเยอะเลย ครับ
นะครับการให้สีก็ทีมงานสถาปนิกของเราเลยครับแนะนำการให้สีนะครับน้องเจมส์การให้สี
ครับ ครับ
เราให้ยังไงเผื่อคนที่อยากจะสร้างบ้านตอนเนี้ยเขาสร้างบ้านไปแล้วไม่รู้จะทาสีอะไรยังไงนะครับ
ครับ ใช่ครับ ครับ
อย่างแรกคอนเซปต์แรกการให้สีก็คือต้องเลือกจาก คอนเซปต์บ้านก่อน
ใช่
ครับ
มันจะมาจากตัว สไตล์บ้านครับ อย่างตัวบ้านหลังนี้เป็นสไตล์ออกในไปในทางตกแต่งสไตล์แบบ Luxury ครับ
Luxury
โทนสีที่เลือกก็จะเป็นโทนแบบ เรียบ ดูหรู
หรู ครับ
ดูหรูทำยังไงให้มันดูหรูและดูเด่นขึ้นมา เราจะเลือกสีไปในทางที่ ดูเข้มนิดนึง แต่ว่าเข้มยังไงให้ออกไปในทางที่ดูหรูครับเราจะออกเป็นสีตัวนี้
ครับ เวลาทำงานนะครับถ้าง่ายสุดถ้าใครกำลังสร้างบ้านอยู่นะครับไปที่ร้านนะครับไปที่ร้านที่เป็นร้านขายสีนะครับ
อ่า
แล้วก็เอาแถบสีมาเลือกเนี่ยผมแนะนำนะครับอันนี้เป็นทริคอย่างหนึ่งว่าให้แนะนำเลือกสีในแผ่นเดียวกันคือมันจะเป็นเขาเรียกว่าจะเป็นโทนสีเดียวกันแต่ว่าตัวแม่เบอร์สีเนี่ยจะต่างกันประมาณสัก 2-3 เฉดสี อันนี้เป็นน้องเบ้งนะครับสถาปนิกใหม่ของ
สวัสดีครับอีกทีหนึ่ง
ทีมงานThe Best Home ของเรานะครับ เดี๋ยวจะได้มาร่วมงานมาช่วยกันออกแบบนะครับ วันนี้มาศึกษาดูงานนะครับ ต่อไปอาจจะเป็นพระเอกของ MV นะครับในการถ่ายทำเดี๋ยวให้น้องเดี๋ยวช่วยพูดเรื่องดีไซน์ออกมานะครับเป็นไงครับดีไซน์หลังนี้น้องแบงค์ เอาเชิญครับเชิญครับน้องยืนเนี่ยเด็กใหม่ยืนไป โอเคลองเชิญเลยครับ
ว่าด้วยเรื่องฟังก์ชันเนี่ยจากประตูหน้าบ้านเลยนะฮะเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะเจอทางด้านของห้องรับโซนรับแขกปุ๊บไหลเข้ามาฟังก์ชันส่วนตรงนี้เป็นส่วนเดียวกันก็คือหลุมฝ้าหรือว่าทุกอย่างเนี่ย ไหลมาเจอที่โต๊ะกินข้าวส่วนของทางด้านห้องครัว สามารถ ทำอาหารเสร็จเสิร์ฟที่ตรงนี้
โอเคครับเมื่อกี้เทคเมื่อกี้ก็เอาไป2ผ่านก่อนนะอีก1ผ่านเนี่ยเดี๋ยวต้องปรับปรุงอีกนิดนึงนะครับเพราะหน้าตาก็ไม่ได้ดีเหมือนพวกเราแล้วนะ
ใช่ใช่
ใช่
การ
บ้านหลังนี้โดนออกแบบมานะครับโดนดีไซน์มาฟังก์ชัน4ห้องนอน4ห้องน้ำ
แล้วก็จะมีห้องเก็บของใต้บันไดครับ
ครับผม อ๋ออันนี้มีทุกหลังนะครับ
อีกหนึ่งห้อง ครับผม
ถ้าเราไม่มีบันไดก็แสดงว่าเราจะไม่มีห้องเก็บของถูกไหมครับครับนี่เรา
ใช่ครับ
ถ้า
ทำบันไดขึ้นมาเพื่อที่จะ
มีห้องเก็บของ
โอ้โหสุดยอด
มีห้อง
ถ้า
มากครับตบมือครับใครจะสร้างบ้านตอนนี้อย่าลืมนะครับต้องทำบันไดนะครับไม่งั้นจะไม่มีห้องเก็บของนะครับ มีอะไรน้องบิ๊กมีอะไร เพิ่มเติมไหมครับ
มีครับเรา
ที่
ไปดูห้องน้ำมันต่อดีกว่าผมว่า
เดี๋ยวนะครับทำไมผมไม่เข้าใจเลยครับ น้องเจมส์ครับน้องเจมส์ช่วยอธิบายพี่หน่อยว่าทำไมทีมงานเราแต่ละคนถึง present ห้องน้ำเดี๋ยว
present ห้องน้ำ
EP ที่แล้วนะครับเดี๋ยวออกไปนี้จะรู้เลยครับว่า บ้านทั้งหลังครับอาจารย์เอกให้ความสำคัญที่
ห้องน้ำ
ห้องน้ำครับ
ซึ่งสุขภัณฑ์
สุขภัณฑ์ต้องใช้ของในการ standard
อเมริกันใช่
เราทำตั้งแต่ก่อสร้างจน แม้กระทั่งผ้าม่านก็เป็นทีมงานในเครือของม่านสุราษฎร์
NA
NA นะครับ
NA สุราษฎร์ครับ
งานคุณภาพครับอันนี้ยืนยันได้จากผมนะครับงานแต่ละงานที่เขาทำไปอันนี้ผมกล้ารับประกันคุณภาพให้เลยครับว่าต้องดีเพราะว่าถ้าไม่ดีจะไม่ได้มาทำงานกับ The Best Home ครับ จริงๆอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในการสร้างบ้านนะเราไม่ค่อยได้พูดถึงกันก็คือระบบไฟฟ้าภายในบ้านนะครับ ทุกหลังนะครับของเราจะผ่านตัวเมนเขาเรียกว่าเมนกันดูดนะครับตัวนี้ก็คือเป็นตัวกันถ้ามีไฟฟ้าช็อตไฟกระแสเกินอะไรต่างๆเนี่ยตัวนี้จะทำงานด้วยการทริปลงนะครับ เพราะฉะนั้นเบรกเกอร์ทุกตัวทุกโซนเนี่ยเราจะแยกโซนหมดเลยนะครับ ชั้นล่างเราก็จะแยกเป็นโซนนะครับแยกระหว่างแสงสว่างและก็ปลั๊กเนี่ยเราก็แยกเบรกเกอร์ออกจากกัน แอร์เครื่องทำน้ำอุ่น หูดูดควันปั๊มน้ำเราแยกเบรกเกอร์ออกทั้งหมด เราใช้เป็นไม้เทียมนะครับเป็นวัสดุทดแทนไม้นะครับเพราะว่าปัญหาของไม้เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องของเขาเรียกว่า ความคงทนแข็งแรงเรื่องของเนื้อไม้ที่ไม่ได้เป็นไม้เนื้อแข็งเป็นไม้เนื้ออ่อนบ้างอะไรบ้างต่างๆนะครับเราก็ตัดปัญหาพวกนี้ออกไปนะ ตัวเหล็กตัวนี้เป็นเหล็กอิตาลี
อิตาลี
เป็นเหล็กอิตาลีนะครับราวบันไดเป็นไม้จริง
ครับเป็นตัวไม้บันไดเป็นไม้จริง
อ๋อไม้จริงนะครับ ไม่ว่าจะถูกจะแพงนะครับผมว่าสุดท้ายแล้ว อยู่ที่ ผู้อยู่ต้องการฟังก์ชันแบบไหนนะครับอยู่ที่ ผู้อยู่ต้องการวัสดุแบบไหนนะครับทุกส่วนเนี่ยมันแปรผันตามตัววัสดุนะตามพื้นที่การใช้งานเพราะฉะนั้นคนที่อยากสร้างบ้านก็อยากจะฝากตรงนี้ไว้นะครับ
ครับ
หนึ่งเลยนะครับต้องดูเรื่องงบประมาณนะครับบ้านแต่ละหลังที่เราไปชมกันมานะครับ4ห้องนอนนะครับหลัง EP ที่แล้ว4ห้องนอนราคา2ล้านกว่านะครับก็มี4ห้องนอน3ห้องน้ำนะมาหลังนี้4ห้องนอนเหมือนกันครับ4ห้องนอน4ห้องน้ำแต่ราคาต่างกันเกือบเท่าตัวเลยนะครับหลังนี้
ใช่
มูลค่าน่าจะประมาณ4ล้านกว่านะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่ติดตามพวกเราอยู่นะครับก็ลองแสดงความคิดเห็นเข้ามานะครับว่าบ้านหลังนี้ เป็นยังไงบ้างชอบยังไงบ้างนะครับชอบส่วนไหนบ้างนะครับให้ทุกคนแสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับผมว่า
ชอบ ชอบหรือเปล่า
คำว่า luxury นะครับในความคิดของแต่ละท่านเนี่ยแต่ละเพื่อนๆทุกคนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝาก
ครับ ครับ
กดไลค์กดแชร์นะครับฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ คนสร้างบ้าน by The Best Home
The Best Home ครับ
ขอบคุณครับ